นะสุขสบายดีเนาะมืัอนี้ก็บเบ้าเสียงแคนเดือนมังพวนได้มาเที่ยวชมป่ามาเอาเมากพดเนาะมาพดนี่แซ่บร้ายพี่น้องเลยปนเนาะสุดยอดเลยเนาะมืัอนี้ก็มาหดเลยเนี่ยนี่มเอาพดพี่น้องเลยนั้นติดตามน้ำเบาเสียงแคนเด้อนี่เด้อเนาะกำลังปิดเอาหมามันอยู่ว่ามาลำไส้แดงนี่มันจะเป็นกอเนาะมันจะอยู่เป็นแบบนี้กอมันมันจะเป็นพัวอยู่นี่ยมาพดนี่มันจะทาเกลือได้พี่น้องมันมีเกลือมันพร้อมเลยมันจะเป็นนี่ จะเป็นเสียตนต้นๆน,นะสีขาวต้นเนาะอันนี้มันจะมันสุกแล้วอันนี้นะืมบ้ามาเลยอยากกินพร้อมแล้วเนี่ยจะเป็นแนวนี้เนาะพ่อมันนี่นะพ่องพดเด้อมาเด้อเบาสาวเนาะเพลจะมากินน้ำเบาเสืองแคยนเดินมือขวานิ้วถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องมาปนสุอต่ำโอ้กินคักแซ่บเผ็ดแเลยนี่ยกำลังเอานี่เนาะโบ้ามาเลยมมันแตกเลยมันจะหยุดสูงเนาะ มานี่กำลังเอามันจะได้เนาะโอ้คักเด้สุดยอดความเสบมันพวกเราเพิ่นยังวาว่าเนาะคันว่าได้มานี่มานะตำซะละพี่น้องทางเมียมานี่เพิ่นเพิ่นเห็นถ้วยนะนขามันเสพเนาะซ่อนไว้เพิ่นเน้อันพี่น้องทางเมียมายามนะมันพวกเราเพิ่นว่าแต่ก่อนเนาะแต่ว่าจะนียนเทมันบ่สำคัญแล้วจะนียนเทย่านแต่พี่น้องทางเมียบริกินเลยเนาะเลยก็ได้นี่โอ้คักเลยพี่น้องพวกขัก ไม่บักงามงบักคักขบักคักขเลยเลยพี่น้องอุย้ยเป็นตาแสบีบตาเสบแทบ้เแบาบกำไรแตกพร้อมมาในนอมา,มาตำ่ำสุสุดยอดเลยนี่นะเป็นหลายสมควันไหมเนี่กอมันนี่หักหากเอาละเขามาตาดแดดไว้เนาะยเอาตัดแดดไว้หน่อยหนึ่งประมาณโมงสองสามมือละเขามาต่อยออกแล้วเขามาปนปูชุดชุดสุดยอดเลยเด้คอเหมัอนขักคอมันแสนียบในชุดฮั่นเลยเน่มันจะเป็นกอเนาะ อันนี้มันกอนี่นะเป็นกอมันหลังจากนั้นนาก็เด็ดเอาเนาะเด็ดเอาแง่มท่านมาเนี่ยมันจะเป็นกอเป็นแบบนี้เนี่ยจะเป็นกออันนี้จะเป็นยอดมันสอบแซบสำนีเนาะหลังจากที่เราได้มาแล้วเราก็เอามาตากแดดไว้ตากแดดถ้ามันขุวยเองนะแต่มันมันทาเกลือเองเลยได้งงเลยเนาะมันจะเป็นเป็นวิทยาวิเศษนะหนึ่งในอันนี้นะ เป็นธรรมชาสติ์พิเศษเพราะว่ามันสุกแล้วมันจะมีเกลือทาพร้อมกินไ,ได้เสือเกลือเลยเนาะมันจะทาเป็นโม่นะเป็นโม่นอันนี้มันกําลังเหี่ยวแล้วนี่เอามากินได้เลยแล้วอันนี้เนาะตัวนี้นี่ตัวเหี่ยวๆตัวนี้นี่มันกอามากินได้เลยตัวนี้นะเนาะกำลังเป็นพวนัวนี่อันนี้โอ้คักแท้แ้นี่เนี่ยวเนี่ยมันจะอยู่เป็นพัวานี่นอ้หู้คักคักคักักอาหารแบบธรรมศาติ์แท้แท้ อันนี้นะนี่ได้หลายละโบมีขายอยู่ในท้องตลาดเด้อพี่น้องนี่นอะนแบบวิเศษเดอ้อนี่เนาะโบมีนขายอยู่ในตลาดเดอ้อนี่เนาะนี่โอ้คักหลายเราเรานำลายแตกเว้ยสุดแซ่บสุดยอดเลยได้เนี่นะได้หลายได้เนาะเอาหลายได้มาป,นป่นเด้อปูสุดเลยได้นี่นี่เป็นพวกเป็นพวก เอามาแล้วเอามาตาแดดไว้อันนี้นะตาแดดแล้กินไม่ปนไว้นี่ทุกเกลือซื้อนนหนึ่ง,งล้วมาปนเป้๊วทำมันมันแสบแท้ๆไหมบันคขักในพอเลยก็บบกงามๆเตัวสุดยอดเลยขอามงามพอเลยอะไรเป็นอยู่ธรรมศาสตร์เนาะอยู่บ้านเ่าเสียงแคนแดนมงคนอาหารแบบธรรมศาสตร์ส้มรสส้มเนาะส้มหวานหวานนี่ก็เป็นมะฮอดเหินแล้ว หลังจากที่มดเหินแล้วเราเบาเสียงแคีนเดนบางพนก็จะมาตําบันพี่น้องกินบันี้เนาะกําลังจะเคี่ยมตําเนาะเอาซื้อหัวโอ้ลายแนวได้ตาํานี่เขาขเดเลยแบบพื้นบ้านด้วยกําลังตาําเพื่อพี่น้องได้ฟังเบ้่งว่าเป็นเกลือแซ่บบ่อําเริ่งมงทตําเนาะโอ้ยขักแท้ขักแท้กทําลังเริ่มเนี่ยจะเป็นพวัวเป็นนี่เนาะเขาหูดลงหูดลงน,นี่ก็ได้แว่าหูดลงแล้วเขาก็จะค่อยตํามันตําจนฮันโลด กำลังโอ้น้ำไลห่วยแล้วกำลังหดกำลังหดเนาะหดอด้แล้วก็ตั้มบ่มนนั้นเรียนีมือได้ป๊ากำลังตั้มพี่ตองเว่ ทำแล้วเราลองซิมึงแ,ง,งแส่บ่ะปุ๊บมันสุดยอดคมแสียบไม่ขักขักขักโอ้มันมันแน่แท้อาหารพื้นบ้านไหมมาเด้อมาซีมน,น้ำเบาเสียงเทียนเรียนมุงพลวาแซ่บหลายรสชาติมัน หยดซสบอีลีเทอาหารบนนารรณากำลังตํ้มมาพดหนะลังจากได้ปามแาล้วมาตามอืมใชบรลายมีจังวาพอมันพี่น้องแจมไโอ้ยดลาย แล้วเริ่มันนี้สีบึงเนาะโอ้คักโอ้เียบหลายสุดยอดเลยมีหลานน้อยมากินน้ำพุนนะโอ้เส็บเจบเจบ มาจะคักหลายพี่น้องเลยกินส้มมึงพวนเนี่ยนี่ก็เป็นมะพุทธมะพุทธที่นํามาจากธรรมชาติโดยไม่ได้ปลูกเนาะจากเป็นเกิดจากธรรมชาติเลยมาเด้อพวกเราจะมากินน้ำเบาเสียงเขียนเดียมึงควนนี่อาหารพื้นบ้านนี่แซ่บหลายพี่น้องมาจะคักแต่คักว่าเนะีอาหารพื้นบ้านนะหลีดมือกันนะผมแซ่บนะ โอ้แซ่บหลายแม่จนมดโคกเลยเด็กพี่น้องสุดแซ่บสุดยอดเลยมาที่จักรโซโคก,กับเบิร์กินจนมดพี่น้องเบาเสียงเคีนนี่กินเก่งเลยถ้วยจนมดจนเลื่อมเนาะเยอะถ้วยปาคักไอโคกจนมดป้ากกดูๆจนกินได้กินดีเนาะแซ่บหลายเนาะอ้าขอฝากติดตามเบาเสียงแคนเดนมองพอเด้อเนาะ สบสร้างวัฒนธรรมเสียงเคียนลาวเนาะพอไปได้เอาเป่าเคียนลงนแล้วช่วงนี้ก็มีการผิดอยู่เนาะแล้วก็ฝากติดตามเบาเสียงเคียนเด่นมงคลเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือว่าติดตามทาง Facebook พิมพว่าเบาเสียงเคียนเด่นมงคลทางชูชูคือกัน,นพิมพ์่งสื่อลาวเบ,า,บ,า,บาเสียงเคียนเด่นมงคลเนาะแล้วก็ฝากติดตามเบาเสียงเคียนเด้อสบายดีคร